ครับที่ดิน21ไร่นะครับไร่ละ 100,000 บาทครับราคาเจ้าของ นะครับ นี่นะครับ เป็นที่ทำไร่อ้อยนะครับปลูกป่า สบายนะครับ ติดถนนสองด้านครับ สาธารณะนะครับมีไฟฟ้าสองด้าน ที่ดินไม่สวยนะครับที่ดินไม่สวยเท่าไหร่นะครับจากตรงไร่อ้อยนะครับแล้วก็หักไปทางนู้น แล้วก็ไปนู้นเลยนะครับตามต้นไม้นู้นเลยนะครับแล้วก็หักตรงนั้นนะครับแล้วก็มาตรงบ้านคนนะครับแล้วก็มานี่เลย21ไร่นะครับ ที่ดินตรงนี้อยู่ในเขตตำบลสักกระโจมอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี โฉนดครุฑแดงนะครับ ทุนทั้งไร่นะครับ มองหาที่ดินปลูกป่าโคกหนองนาตรงนี้เลยนะครับ เจาะน้ำออกง่ายนะครับ ข้อเสียนะครับก็อยู่ ติดฟาร์มหมูนะครับข้อเสียของมันนะครับที่ดินดี น้ำดีเจาะน้ำออกง่ายนะครับ มีเพื่อนบ้านนะครับนี่เพื่อนบ้าน ครับมีเพื่อนบ้านนะครับ ที่ดินอยู่ในเขตตำบลสักกระโจมอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี นะครับ ที่ดินไม่ต่ำกว่าถนนมากนะครับดูนะครับ ก็ประมาณ คร่าวๆ80 เซนนะครับไม่ถึง1 เมตร ถ้าฝั่งนี้นะครับ50 เซนก็ไม่น่าจะถึงนะครับ น้ำไฟประปาครบนะครับ นี่นะครับบรรยากาศแทงประปามีแน่นอนนะครับ เอาตรงนู้นนะครับ แดงๆนะครับ เป็นวัดนะครับวัดโรงเรียนอนามัยอยู่ตรงนี้เลยนะครับ นี่เห็นไหม วัดอนามัยโรงเรียนอยู่ตรงนี้เลยชุมชนใหญ่อยู่ตรงนี้นะครับร้านค้าอนามัย นะครับประมาณ 500-600 เมตรนะครับ ประมาณ 500-600 เมตร ครับสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับทุนได้จองไว้แล้วนะครับ ทั้งหมด3ล็อกด้วยกันนะครับตรงนี้เลยนะครับ ติดกับที่21ไร่ที่พบทำการค้าอยู่ตรงนี้ ครับดูนะครับเห็นไหม ที่ดินของเรานะครับ21ไร่ โฉนดครุฑแดง สวยนะครับสวย ดีนะครับเจาะน้ำออกง่ายดินดี ปกติน้ำไม่ท่วมนะครับนี่ฝนเพิ่งตกนะ นี่พื้นที่นะครับสวย นาปลูกป่านะครับโคกหนองนาดีมากเลย